กี้ตื่นกี้ตื่นเราติดอยู่ในรถกี้
ฉันจะทำยังไงดี
เข้ามา ทั้งหมดทั้งหมดแล้วก็อะไรอาวุธ คุณก็พร้อมพร้อมนะพร้อมทำไปอีกพร้อมทำอะไรครับไปเรียกเรียกอาวุธ
กรณีที่เราติดอยู่ในรถ ให้เรามาที่คนขับ จากนั้นสังเกตที่พวงมาลัย และ ฝ่ามือแตะที่พวงมาลัย และกดลงไปให้เกิดเสียงดังครับ กดเสียงดังให้คนนอกรถได้ยินครับ กดจนกว่าคน คนอื่นจะมาช่วยเราครับ ช่วยเราครับ
ขยับมือนิดนึงลูกขยับมือนิดนึงอีกนิดนึง รถพ่อก็มีแตรรถเนี่ยอ้าวกด เออ แล้วก็เอามือกดที่อะไรคะตรงกลางของแตรรถนี่ตรงกลางนี่ตรงกลางจับเข้าตรงกลางให้มั่นเลย ออกแรงกด ทำจนกว่าอะไรคะ
คนจะมา
คนจะมาช่วย เอากดเลย พอ รถกดรถไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถยนต์รถสิบล้อรถหกล้อรถสองแถวที่มันมีอะไรแบบนี้สามารถกดได้เอาช่วยเหลือตัวเองเรียกให้คนมาช่วยโดยการกดแตรรถทำเลย อืมมามาแล้วมาแล้วพอแล้ว อืมสามชาเลยเธอ มา มากด
กี้ตื่น
เราติดอยู่ในรถกี้
ฉันจะทำยังไงดี
อ๋อ มีวิธี เราต้องบีบแตรรถกี้อย่างนี้นะ กดจนกว่าจะมีคนอื่น จะมาช่วย